สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่าก็เป็นเกมนัดที่5ประจำวันทิตที่17กันยายนเริ่มกันที่เกดาเฟ่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะโอซาสซูนาไป3-2บีริลวเฉือนเอาชนะทางอเมาเรียไป2-1เซบียาเอาชนะลาสพามารไป1-0ส่วนเรอัลมาดริดก็เอาชนะแล้วโซเซดาดไป2-1 นั่นก็เลยทาให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแล้วมริเกัดขึ้นเมื่อนำไปจาบฟงครับห้านัดผ่านไปเก็บไป15คะแนนเต็มอันดับ2บาร์ซ่ามี13อันดับ3กับ4เป็นวิลเบอกับคิโรนาที่มีทีมละสิอันดับ5แล้วก็6เป็นบาร์เซโลน่ากับลาโยบที่มีทีมละ9ในขณะที่โซนไทยตลายครับอันดับ1 7 1เปเป็นเซบีย่ากับกาตาลามีทีมละสาอันดับ19บาลัสพามาส์มีสอแล้วก็บวยเป็นอัลเมเรที่มี1คะแนนมาที่ดาวน์โโล่ล่าสุดก็ยังคงเป็นจบลงแแที่ัไปป้ว5ระตู แล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับก็เดี๋ยวคือวันจันนี้นะฮะเป็นคู่สุดท้ายของนัดที่5ครับแคนาดาเปิดบ้านเจอกับคิโรนาส่วนนัดต่อไปเกมที่6คือวันศุกร์หน้ามีอาราเบสเปิดบ้านเจอกับบิลเบาเสาร์หน้า23กันยามีคิโรนาเปิดบ้านเจอมาโยกาโอซาซูนาพบเซบียาบาซ่าเปิดบ้านเจอเซลตาบิโกแล้วก็อเมเรียเจอกับมาเลเซียวันอาทิตย์ที่24กันยามซตสึดากเปิดบ้านเจอเกดาเฟ่ลาโยพบเบียลิวลาสพามาสพบแคนาดา เลอรเบติสเจอกับไก่ดิสแล้วก็แอตเลติสเจอกับเรอัลมาดริด